วันนี้แม่ก็จัดอาหารเป็นสไตล์แบบ michelin star แล้วก็มีลิงตัวน้อยเกาะมาม้าอยู่ด้วย อืมจ้ะ เออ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  หรือว่าการนึ่งนะคะ ซอสของเรา ใช้ทาง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์นะคะ วันนี้แม่ตื่นตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะคะ เพื่อที่มาเตรียมอาหารนะคะ ที่จะเลี้ยงแขกวันนี้เพราะว่าแม่จะเลี้ยงวันเกิดย้อนหลังนะคะ นอกจากไป celebrate กับสามีที่ร้านอาหารก่อนล่วงหน้ามา สองสาม วันนะ วันนี้ก็ มาจัด dinner ให้เพื่อนๆนะคะ วันนี้แขก สิบสอง คนนะคะ บวกด้วยเด็กนะ วันนี้แม่ก็จัดอาหารเป็นสไตล์แบบ michelin star อืม หวังว่าทุกคนอยากจะรู้นะว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวก็วันนี้แม่ก็มาเริ่มเตรียมของแต่เช้าจัดโต๊ะ dinner นะ ก็จะทำเมนูอ่าสเต็กนะคะ แล้วก็จัดเป็นเป็นเป็นเมนูนะคะ เป็นคอร์สเป็นคอร์สไป แล้วก็เราจะมาดูกันนะคะว่า เดี๋ยวแม่จะทำอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้แม่ก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนะนะนะ อันนี้ก็แบบชิลๆนะคะ ก็เป็นเสื้อสะพายไหล่ด้านนึง แล้วก็เป็นกระโปรงยาว แล้วก็มีลิงตัวน้อยเกาะมาม้าอยู่ด้วยไหนลิงตัวน้อยมาม่าอะไรเนี่ยเอ้ยลิงตัวน้อยมาม่าเหรอ อืมจ้ะ เออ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 คุยเหรอ เอออยากคุย เอออยากคุยด้วยแหละลูก คุยด้วยเลยดูกินน้ำตาลอะเต็มกระโปรงมาม้าเลยเนี่ยไปเลย เออไปเดี๋ยวแม่จะพาไปดูโต๊ะ dinner นะคะว่าแม่ เอาเอาเอาเราไปทางนู้น เราไปทางไหนเนี่ย สวัสดีค่ะพี่เปีย สวัสดีค่ะคุณเพื่อน สวัสดี
สวัสดีครับ สวยมาก Happy Birthday
ย้อนหลังแม่
ไม่รู้ตู้เย็นเธอ
เออ นี่ค่ะคุณเพื่อนทำเค้กวันเกิดมาให้แม่นะคะ โอ้โห my god สวยมากๆเลย
ไอ้ตรงนี้อะไร
คนทำเค้กคนทำเค้กมาให้นะคะ เค้กทั้งคัพเค้กมีทั้งเค้กไม่รู้กี่ก้อน ตายแล้ว spoil มาก
อันนั้น
ถ่ายถ่าย vlog ไง ถ่าย vlog เออเขาถ่าย vlog เขาทำ vlog ไง เออ
ทำไมต้องเกรงล่ะ
ไม่เกรงค่ะ นี่ข้าวแมวท้องอยู่ไม่ได้เกรง
อุ๊ยเผ็ดอะไรป้า
ไปไหนยำแหน
ระยำ
คนละย
มันระยำก็เลยต้องยำ
นะคะแล้วก็จะมีการนี้ก็คือ
ว้าวสีสวยมากเลย
เป็น อ่า roast อ่า พิตาชิโอนะคะ แล้วก็จะท็อปปิ้งด้วย crumb bread แล้วก็ olive oil แล้วก็
ว้า
done already
ว
ขนมปังปูนะไอไอไอที่จับมันอยู่ไหน เห็นไหมมีการทำซอสอยู่ที่การต้มหรือว่าการนึ่งนะคะ
สวย
ซอสของเราแพ้ทางสีเขียวเหมือนกัน
กุ๊กกู
ให้ตัดสิบสอง
ท่องสูตรคุณสิคะ
อันนี้แล้วก็อีกครึ่งหนึ่ง
เอา จะได้กินไหมคะวันนี้ หนึ่ง
นับเลขอยู่
อุ้ยนับเลขค่ะ ป้าอย่าอย่าไปนับกับป้าเด้อ ค่ะ ถูกต้อง
อันนี้เลยนะป้าอันนี้ก็เป็นสาม สามชิ้นจ้ะ สามสี่สิบสอง เดี๋ยวจะไปเข้า เข้าจะพาเข้าเรียน
ต้องไปเสิร์ฟหรือยังก็ต้องแต่ง ยังยังยังเดี๋ยวต้องแต่งก่อน
แผนกล้าง คนนี้แผนกล้างนะคะ
ใส่ไม่ได้
เดี๋ยวน้ำร้อนหมดเด้อ
ใส่ชุดใส่ชุดมาล้างจานโดยเฉพาะ
ใส่ชุดมาล้างจานด้วยใช่ปะ
สลัดกันมา ว้าว สวยจัง
แต่ละจาน
นะ
สวยสวย
ต้องพูดถึง
เป็นอยู่แล้ว
โอเคเสิร์ฟแล้วทุกคน เสิร์ฟ สาวๆเสิร์ฟ เอามามามาเดี๋ยวมันจะเย็น
อัปลา
เออลืมบอกให้เก็บจานสีดำ เก็บจานสีดำค่ะ จานสีดำไปวางไว้ที่นั่น สวยเนาะ เอาสลัดเขียวสวย
Ah, puis on a des serveuses du soir. Hein. Des serveuses. Des serveuses.
สาวๆนั่ง เราต้อง ไม่รู้เรามีเซตหนึ่งต้องยืนกินเพราะว่าสองคนมันเก้าอี้มันไม่พอโต๊ะมันแค่ได้สิบคน เดี๋ยวทิป มาตั้งนี่สองคนค่ะไป
Le corps du Christ.
กี่คนนะกี่คนนะสองคน
Buvez ceci, ceci est mon sang.
โอ้ยคือเร็วเท่าไหร่
T'as mis le matelas par terre, t'as enlevé euh,
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันดูเองเลยพูดไป เหลือเหลือไว้ให้ป้ากับน้องมันด้วยนะไม่ได้
น้องชื่อเราไม่เอาชื่อเราไม่เอาเลย วิธีจัดจาน
ที่สั่งออนไลน์ค่ะเซตหนึ่งสองสามร้อยยูโรนะ
อย่า ให้มันอยู่ใน
สวยงาม
มีตั้งแต่เป็นเซตเลย
ขอบเขตนะคะ อย่าให้มันออกนะคะเอามือป้องไว้นะคะ
สิบสองชิ้น
ห้ามออก
yes
ออกก็
มีไว้เวลาทำอาหารแต่ว่าเวลามี dinner special ที่ก็จะซื้อ
ออกก็เตะมันเข้ามาค่ะ
บอกเลยปีนี้เขียวมาแรง
ถ้ามันออกก็เตะมันเข้ามานะคะ
ใช่ใช่
เจอเจอ
ใช่ อันนี้ที่ซื้อมาสำหรับทำ ของโชว์ แต่เนี่ยเวลามี dinner
สวยงามค่ะ ภูมิใจ
เตะมันเข้ามาค่ะ
เชฟใหญ่มาเองนะคะ
เตะเตะมันเข้าไปนะคะ
ค่ะ คุณครัวทิปซี่ค่ะ เชฟเยอะแผนกล้าง แผนกล้างก็ทางนี้นะคะ ผู้ช่วยแผนกล้างโอ้ย อร่อยไหมคะสาวๆแซ่บบอฟันก็ไม่มีเดี๋ยวฟันหลุดนะคะลูก โอ้ อร่อยไหมคะน้องอา
น้องอาบอกชอบเมียกจี้
อันนี้คือเจ้าของค่ะ เจ้าของเค้กนะคะ สวยงามอะไรทำมาตั้งนานลืมกด
โอ้เขาเอาเต็มแก้วนู่นน่ะ
ยิ่งกว่า
ถ้วยนู่นน่ะ
ตรงงาน
มาเดี๋ยวจับให้
บอกพี่บอกใครไม่รู้
มันอยู่ในมือถือ
ไม่ไม่มันต้องเปิดกล้อง
เอาเหรอ
พอแล้วเจ๊ไม่ต้อง
พนักงาน
ไม่ว่างค่ะ ป้ารับงานแทนหน่อย ป้ารับงานแทนหน่อยค่ะ
ย่าด้วยดิ มีฟางด้วย
โอ้มีฟางด้วย
เออฟางบาร์บีคิว
อุ้ย
เราจะเอากลับเมืองไทยยังไงเนี่ยของแต่ละอย่าง
เอาห้อยอ่ะ
ยกให้พี่ยกให้พี่ก็ได้นะ
อ๋อ โอ้ช่วยมากเลยอ่ะ
เออ ก็ว่าอยู่
เลเซอร์ใช่ไหม เลเซอร์เลเซอร์ เลเซอร์ รู้ว่าเป็นเลเซอร์รู้เพราะว่ามันบอกว่าให้เปิดทีละชิ้นรู้เลย รู้เลย
เขาจะให้ไปลองใส่
นะ เออน่ารักอ่ะ
สลับเรียกกันนะกับเมียว
ที่ไม่สวยเราจะกินเอง
ไม่สวย ขนม บีเซ อุ้ยมีขวดเหล้าด้วย เนื้อ
เดี๋ยวทอดไอศครีม เก็บเยอะเกิน ทำให้พอ แต่อันนี้ไม่เสร็จ คือเป็นไอติมทอดนะคะ อันนี้ก็สูตรของคุณแม่ครัวจิ๊บซี่นะคะ อันนี้ก็พี่ก็เลยถ่ายช้าไปนิดนึงก็
ทันอยู่เด้อล่ะ
ทันอยู่ พอแล้ว
อันนี้คือแผนกเตรียมจาน สวยงามตามท้องเรื่อง
นี่เป็นรสช็อกโกแลตนะคะทุกคน รส เดี๋ยวราดเองป้าป้าไม่ต้องมาราด
หา กูอยาก ป้าถอย
ป้าอยู่เฉยๆพยายามลืมตา
พยายามลืมตาเพราะว่าเดี๋ยวป้าทำไม่สวยอ่ะ
ป้าอยู่เฉยๆพยายามลืมตาเข้าไว้อย่าหลับ ป้าอยู่ control
สวยงามค่ะ
สวยเหมือนคนทำใช่ไหมเออใส่เหมือนคนถ่ายเออ
คนถ่าย
Merci, merci Rose pour le gâteau. C'est très joli, merci tout le monde. Allez, hop. Yeah, merci tout le monde.
เกือบไหมเลยแกเอ้ย
สวยมากๆเลย เออเป็นไร เออ
Pas toucher, rien. Joli. Regarde,
หน้าหมดแล้ว
un dodo là.
อะ
Mais non, hein.
ใคร
โอ้โหมาดอกไม้แบบงามอลังการมาก
ตกแต่งเฉย
โอ้โหสวยจริงๆว่สวยมากๆจริงๆนะ
ที่ครัวโนเนะ
ฮะเออ
เอาหันให้แกถ่าย
ค่ะ